โรงพยาบาลฉลอง ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 8 ตำบลฉลอง อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต เป็นโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขแห่งที่ 4 ของจังหวัดภูเก็ต แห่งที่ 2 ของอำเภอเมืองภูเก็ต รับผิดชอบทางโซนใต้ของเกาะภูเก็ต ในพื้นที่ 3 ตำบล คือ ตำบลฉลอง ราไวย์ และกะรน มีพื้นที่รวม 80 ตารางกิโลเมตร และชายหาดยาว 40 กิโลเมตร ประชาชนสิทธิ์บัตรทอง 32,079 คน ประชากรทั้งหมดรวมประชากรแฝงและแรงงานต่างด้าว 120,000 คน ประวัติความเป็นมา จังหวัดภูเก็ต เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวทางทะเลของคนทั่วโลก ปัจจุบันมีอัตราการขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งจำนวนประชากรในพื้นที่ และแขกผู้มาเยือนจากทั่วทุกมุมโลก การเติบโตอย่างก้าวกระโดดนี้ ส่งผลให้เกิดความแออัดของผู้ป่วยในโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ประชาชนในพื้นที่จึงมีความต้องการโรงพยาบาลในเขตพื้นที่ เพื่อดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ย้อนไปเมื่อปี 2483 นายกาว อารีรอบ ได้บริจาคที่ดินแห่งนี้เพื่อสร้างสุขศาลา โดยมีนายคาว ไกรทัศน์ บริจาคเงินสร้างสุขศาลา ต่อมาพัฒนาเป็นสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติในปัจจุบัน จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2558 โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ใช้เงินบำรุง 3 ล้านบาท สร้างอาคารรับอุบัติเหตุฉุกเฉิน และให้บริการผู้ป่วยนอก เปิดให้บริการในช่วงกลางวัน ปี พ.ศ. 2559 กระทรวงสาธารณสุข อนุมัติก่อสร้างอาคารอุบัติเหตุผู้ป่วยนอก 4 ชั้น พ.ศ. 2561 รับมอบอาคารผู้ป่วยนอก ได้รับอนุมัติเป็นโรงพยาบาลชุมชน ในวันที่ 26 มกราคม พ.ศ. 2561 และในปีเดียวกัน ได้ดัดแปลงอาคารผู้ป่วยนอก เพื่อให้มีหน่วยปฏิบัติงาน เพื่อเป็นโรงพยาบาล เช่น ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน หอผู้ป่วยใน ห้องเภสัชกรรม ห้องปฏิบัติงานของแบ็คออฟฟิศ รวมทั้งเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่ พ.ศ. 2562 เดือนกุมภาพันธ์ เปิดใช้ระบบ HOSxP 1 กันยายน เปิดบริการห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และงานผู้ป่วยนอก 1 ตุลาคม พ.ศ. 2562 เปิดแผนกผู้ป่วยใน ปี พ.ศ. 2563 ผ่านเกณฑ์การประเมิน เป็นโรงพยาบาลในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ 1 ตุลาคม เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F3 ขนาด 10 เตียง ดูแลประชากรบัตรทอง 32,079 คน แยกจากโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต 8 มิถุนายน 2564 ได้รับการยกระดับเป็นโรงพยาบาล F2 ขนาด 30 เตียง 24 ตุลาคม 2566 ได้รับการยกระดับเป็นโรงพยาบาล F1 ขนาด 30 เตียง Active Bed 48 เตียง และวางแผนผ่านการประเมินโรงพยาบาลคุณภาพขั้น 3 ในปี 2568 โรงพยาบาลฉลองมีการพัฒนาและเติบโตอย่างรวดเร็ว มาจากปัจจัยที่สำคัญ 3 ประการ ได้แก่ 1. ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างดี ทั้งในระดับจังหวัด ระดับเขต และระดับกระทรวง ที่เล็งเห็นศักยภาพของโรงพยาบาล และความจำเป็นในการดูแลประชาชนและนักท่องเที่ยว จากความเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกของจังหวัดภูเก็ต 2. การบริหารจัดการภายใน ดำเนินการด้วย 2 แผนยุทธศาสตร์ แผนยุทธศาสตร์ที่ 1 แผน 4 ปี โดยมีวิสัยทัศน์ โรงพยาบาลคุณภาพคู่คุณธรรม และเป็นศูนย์การแพทย์อุบัติเหตุฉุกเฉินในปี 2568 และแผนยุทธศาสตร์ที่ 2 แผน 5 ปี โดยมีวิสัยทัศน์ โรงพยาบาลคุณภาพของประชาชน ด้านการสาธารณสุขการแพทย์ฉุกเฉิน และการส่งต่อระดับนานาชาติ ประกอบกับความมุ่งมั่นของทีมบริหารและบุคลากรทุกฝ่าย ที่จะพัฒนาโรงพยาบาลฉลอง ให้เป็นโรงพยาบาลของประชาชนอย่างแท้จริง 3. เป็นโรงพยาบาลที่มีเครือข่ายการทำงาน ร่วมกับสถานีอนามัยในพื้นที่ทั้ง 4 แห่ง และเครือข่ายภาคประชาชนที่เข้มแข็ง ที่พร้อมขับเคลื่อนโรงพยาบาลในทุกมิติ ทั้งการบริจาคช่วยเหลือทั้งด้านเงิน อุปกรณ์ทางการแพทย์ ภาคการก่อสร้าง การซื้อที่ดิน ให้ทุนการศึกษาแพทย์พยาบาล รวมเป็นยอดบริจาคกว่า 111 ล้านบาท และมีคณะกรรมการพัฒนาโรงพยาบาลที่ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ผลการปฏิบัติงานหลังจากแยกจากโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตในปีงบประมาณ 2564 จนถึงปัจจุบัน มียอดผู้ป่วยรับบริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี จนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้ารับบริการแล้วกว่า 350,000 ครั้ง และได้ให้บริการฉีดวัคซีนในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 จำนวน 142,974 โดส ทำให้อัตราการฉีดวัคซีนเข็ม 1 เข็ม 2 ถึง 95% และดูแลผู้ป่วยโควิดนอกโรงพยาบาลอีกกว่า 700 เตียง รวมการดูแลผู้ป่วยหลังจากแยกจากวชิระภูเก็ตราว 500,000 ครั้ง ยอดวิสิตคนไข้ตั้งแต่เปิดโรงพยาบาลฉลอง ปีงบประมาณ 2564 ถึง 2567 1 ตุลาคม 2563 ถึง 26 มกราคม 2567 จำนวนผู้ป่วย OPD IPD ปกติ ปีงบประมาณ 2564 81,883 วิสิต ปีงบประมาณ 2565 106,343 วิสิต ปีงบประมาณ 2566 119,467 วิสิต ปีงบประมาณ 2567 จนถึงปัจจุบัน มียอด 45,151 วิสิต โดยคาดการณ์ว่าสิ้นปีงบประมาณ 2567 จะได้ 150,000 วิสิต โดยเป็นชาวต่างชาติจำนวน 15% จำนวนให้บริการผู้ป่วยช่วงโควิด จำนวนฉีดวัคซีนโควิด 142,974 โดส รวมทั้งหมดณ ปัจจุบัน 26 มกราคม 2567 จำนวน 495,818 วิสิต ด้านการบริหารการเงินการคลังของโรงพยาบาลฉลอง ผลการดำเนินงานอยู่ในขั้นดีมาก โดยมีผลการดำเนินงาน Total Performance Score Grade A ทั้งปีงบประมาณ 2565 และปี 2566 ผลงานเด่น 1. ด้านอุบัติเหตุและฉุกเฉินซึ่งเป็นปัญหาในพื้นที่ ได้มีการพัฒนาห้องฉุกเฉินคุณภาพ เป็นแหล่งอบรมและศึกษาดูงานของแพทย์ชั้นคลินิก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นแหล่งฝึกภาคปฏิบัติหลักสูตรการพยาบาลเฉพาะทาง สาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติฉุกเฉิน จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีตรัง และคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่พ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบัน เป็นแหล่งฝึกภาคปฏิบัติ หลักสูตรการอบรมอาสาสมัครฉุกเฉินการแพทย์หรือ EMR และหลักสูตรพนักงานฉุกเฉินการแพทย์หรือ EMT ตั้งแต่พ.ศ. 2559 จนถึงปัจจุบัน 2. เป็นพื้นที่นำร่องด้านการสาธารณสุขทางทะเล โดยผ่านกลไกงานวิจัย การพัฒนารูปแบบระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินพื้นที่ทางทะเล โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ซึ่งพื้นที่ฉลองเป็นพื้นที่นำร่องของจังหวัดภูเก็ต ในเขตสุขภาพที่ 11 มีการซ้อมแผนอุบัติเหตุทางน้ำบริเวณอ่าวฉลอง เกาะโหลน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่ 3. งานอุบัติเหตุจราจร ได้งานวิจัยในพื้นที่ร่วมกับทางสสส.จำนวน 2 งานวิจัยและ 1 โครงการ คือการพัฒนาระบบการป้องกันอุบัติเหตุจราจร โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน การพัฒนาคปท.ระดับตำบลในเขตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต และโครงการกองร้อยน้ำหวาน ซึ่งจัดอบรมแม่บ้านมาเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานตำรวจในงานอุบัติเหตุจราจร 4. เพื่อเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อม เราได้นำนวัตกรรมระบบบำบัดน้ำเสียด้วยไฟฟ้ากระแสสลับมาใช้ เป็นแห่งแรกของกระทรวงสาธารณสุข ที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ ได้จำนวนถึง 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวัน โรงพยาบาลฉลองมีแผนพัฒนา 4 โครงการได้แก่ ห้องผ่าตัด 3 ห้อง เพื่อรองรับการให้บริการแพทย์เฉพาะทางในปี 2568 โดยเงินบริจาคและงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบลงทุนกระทรวงสาธารณสุข OPD Premium โดยเงินบริจาค ห้องตรวจผู้ป่วยนอกสำหรับแพทย์เฉพาะทาง 7 ห้อง รองรับแพทย์เฉพาะทางที่กำลังจะจบการศึกษาและกลับมาปฏิบัติงานในปี 2568 อาคารที่พักเจ้าหน้าที่ ดำเนินการของงบประมาณในปี 2568 เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน เป็นสวัสดิการและความปลอดภัย เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้มีที่พัก พร้อมปฏิบัติงานในโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว อาคารสนับสนุน 7 ชั้น วางแผนของงบประมาณในปี 2569 เพื่อรองรับเจ้าหน้าที่ ฝ่ายบริหาร ยานพาหนะ ซักฟอก โภชนาการ คลังพัสดุ สำนักงาน และห้องประชุม เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในด้านคุณภาพและบริการของโรงพยาบาลฉลองให้ได้มาตรฐานและทันสมัย ปี 2567 โรงพยาบาลฉลองมีเป้าหมายที่จะผ่านการรับรองเป็นโรงพยาบาลอัจฉริยะตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข และในปี 2568 มีเป้าหมายผ่านการรับรองมาตรฐานคุณภาพสถานพยาบาล ขอขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขและเครือข่ายภาคประชาชน ที่ร่วมสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลฉลอง จนเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นโรงพยาบาลคุณภาพของประชาชน ผลักดันโดยประชาชน ก้าวสู่ความเป็นห้องรับแขกระดับ World Class ต่อไป